สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นลายง่ายๆ ลายเบสิกนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่หัดทำก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้เลย นี่นะคะ ดอกนี้ก็จะมีชื่อว่า ดอกกุหลาบลายไทยนะคะ สวยและก็ทำไม่ยากเลย ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ สวยทุกสีเลย อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบลายนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลย ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ เราก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคังเหมือนเดิม จะเป็นริบบิ้นแบบเนื้อทรายนะคะ ขนาดของริบบิ้นเราก็จะใช้เป็นขนาดเบอร์ 2 จำนวนทั้งหมดนะคะ 4 เส้น แล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ ให้เราตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้ง2ด้านเลย เวลาที่เราสอดนะคะ เราจะสอดได้ง่าย เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราจะพับริบบิ้นนะคะลง ความยาวที่พับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 11 เซนติเมตรนะคะ จากปกติเราจะพับกันแค่ 10 เซนติเมตร เพื่อการตกแต่งที่สวยงามสำหรับลายนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 11 เซนนะคะ จะเพิ่มขึ้นมาอีก 1 เซน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน 4 หยิบเอาเส้นที่ 1 ออกมานะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วเราก็จะเอาเส้นด้านสั้นขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลย ต่อมาเราจะเอาเส้นที่ 2 นะคะ คล้องเข้าไปเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้อง เส้นที่ 2 เส้นที่ 4 นะคะ เราจะสอดเข้าไปในรูที่ 1 ตรงนี้ นี่นะคะ สอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วก็จับกลางออก ดึงเอาเส้นที่ 3 นะคะขึ้นมา จากนั้นเราก็จัดให้ริบบิ้นกระชับเลย จะได้เป็นฐาน 4 แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะนำเหรียญใส่เข้าไป แล้วเราก็จะพับเก็บเหรียญตามแบบที่เราถนัดเลย จะเริ่มจากคู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบน ด้านซ้ายก็พับมาด้านขวา ด้านบนนะคะ เส้นนี้เราก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเราก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดให้กระชับพร้อมกับกดทั้ง4ด้านให้เป็นรอยพับไว้ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ เราก็จะเอาเส้นด้านสั้นก็คือเส้นนี้นะคะ ด้านขวามือสอดล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่ง สอดไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ เราก็จะสอดแบบนี้เหมือนกันจนครบทั้ง4ด้านเลย นี่นะคะ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ เราจะมาเริ่มทำจากเส้นด้านบนนะคะ ก็คือเส้นนี้เลย เราจะจับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมา เสร็จแล้วเราจะบิดปลายไปด้านซ้าย สอดเข้าไปในรูด้านข้างตรงนี้ นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะออกมาตรงกลาง แล้วทีนี้เราก็ดึงให้กระชับเลย นี่นะคะ จะได้ทรงกลีบแบบนี้ทีนี้ให้เราหมุน1ครั้ง แล้วก็ทำเส้นด้านบนเหมือนเดิม จับโค้งลงมา แล้วก็บิดปลายไปด้านซ้าย สอดเข้าไปในรูด้านข้าง นี่นะคะ แล้วก็ดึงให้ริบบิ้นกระชับ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนกันจนครบทั้ง4ด้านเลย พอครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ นี่นะคะ ทั้ง4เส้นเลย ต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มจากเส้นข้างล่างตรงนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมา จับลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นที่2ทับเส้นที่1 เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4นะคะ เราก็ทับเส้นที่3 ทับกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมด4เส้น ทีนี้เราก็ใช้มือขวาจับตรงกลาง เสร็จแล้วมือซ้ายจับฐานนะคะ แล้วเราก็จะหมุนริบบิ้น พร้อมกับใช้นิ้วโป้ง ด้านซ้ายมือกดตรงกลางลงแบบนี้ นี่นะคะ กดลงแน่นๆเลย ในขั้นตอนการหมุนนี้เราจะหมุนประมาณ2รอบนะคะ นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยริบบิ้นด้านนอกออกมานะคะ แล้วเราก็จะบิดไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็สอดลงไป ตรงกลางนี่นะคะ จะมีรูให้เราสอดอยู่ เสร็จแล้วเราก็ดึง นี่นะคะ ในส่วนของกลีบตรงนี้เราสามารถจัดแต่งทีหลังได้ เราก็ทำ เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ปล่อยเส้นด้านนอกออกมา แล้วก็ บิดไปด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดลงไป ตรงกลาง นี่นะคะ แล้วก็ดึง เส้นนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ปิดไปข้างหลัง แล้วก็สอดลงไป เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย จนครบทั้ง4เส้น พอครบแล้วนะคะ เราก็จะจัดแต่ง ให้กลีบเท่ากัน ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ พอเท่ากันแล้วเราก็จะมาทำ เส้นยาวนี้นะคะ เราจะพับริบบิ้นไปข้างหลัง เสร็จแล้วก็พับกลับมาด้านหน้า สอดลงไปใต้กลีบตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมา ข้างล่างแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ ดึงให้กระชับเลย จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย พับริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็พับกลับมาด้านหน้า เสร็จแล้วก็สอดลงไปใต้กลีบตรงนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึง เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย จนครบทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูกลีบนะคะ จัดแต่งให้เท่ากัน จะได้ดูสวยงามนะคะ พอเท่ากันแล้วเราก็จะตัดในส่วนของปลายริบบิ้นนี้นะคะ ก็จะตัดเฉียงลงไปแบบนี้ ตามกลีบสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เฉียงขึ้นไปด้านบน อันนี้ก็เฉียงลงมาด้านล่าง อันนี้ก็เฉียงขึ้นด้านบน ตัดเหมือนกันนะคะ แบบนี้จนครบทั้ง4ด้านเลย หรือจะตัดแต่งตามแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบแบบนี้เลย จะเป็นเหมือนลายไทยนิดนึงนะคะ สวยและก็ทำไม่ยาก อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบลายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย